โปรดอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา CarMax เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และข้อมูลเด็ดเกี่ยวกับยานยนต์ ในปี 2026 Toyota Celsior Toyota Celsior ได้กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่หรูหราและทันสมัยมากกว่าเดิม รุ่นนี้ถือว่าเป็นการยกระดับซีดานหรูหราเต็มรูปแบบที่ผสานความสง่างามเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากโตโยต้า ด้านดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราแบบญี่ปุ่นไว้ได้อย่างชัดเจน กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่โฉบเฉี่ยวไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้ทั้งความปลอดภัยและสไตล์ในเวลาเดียวกัน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่รับกับเส้นสายด้านหลังของตัวรถอย่างลงตัว ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วแบบพรีเมียมช่วยเสริมลุคให้ดูภูมิฐานทุกมุมมอง เครื่องยนต์ของ Toyota Celsior 2026 เป็นแบบไฮบริด V6 ขนาด 3.5 ลิตรที่ให้กำลังรวมถึง 400 แรงม้าผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันและลดมลพิษเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวลไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกล ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้การควบคุมรถมั่นใจยิ่งขึ้นในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Celsior 2026 เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะหนังแท้คุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้ทั้งด้านหน้าและหลังพร้อมระบบนวดและระบายอากาศ ระบบแสดงผล Head Up Display และหน้าจอสัมผัสขนาด 14 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงจาก Mark Levinson พร้อมลำโพง 21 จุดให้เสียงคมชัดระดับ High End Toyota Celsior รุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งรวมถึงระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 360 องศา และระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานในยามกลางคืน ทั้งนี้ยังมีระบบจดจำใบหน้าสำหรับผู้ขับที่ช่วยปรับการตั้งค่าที่นั่ง อุณหภูมิและแสงไฟในห้องโดยสารโดยอัตโนมัติให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล ในด้านประสิทธิภาพการขับขี่ Toyota Celsior 2026 ให้ความรู้สึกเงียบและนุ่มนวลในทุกช่วงความเร็ว ระบบช่วงล่างแบบถุงลมอัจฉริยะสามารถปรับระดับความสูงตามลักษณะการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตหรือโหมดความสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัวและระบบกันสะเทือนที่ทำงานร่วมกับกล้องหน้ารถเพื่อลดแรงกระแทกเมื่อเจอพื้นถนนขรุขระ สรุปแล้ว Toyota Celsior 2026 เป็นรถซีดานหรูที่ครบเครื่องทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่สามารถตอบสนองทั้งในด้านการใช้งานและภาพลักษณ์ที่โดดเด่นในทุกมิติ ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ระดับพรีเมียมที่มาพร้อมคุณสมบัติล้ำยุค รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง CarMax เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดและเนื้อหาน่าสนใจเกี่ยวกับวงการยานยนต์ ขอบคุณที่รับชมครับ